สวัสดีนะทุกคน คุณเขาลงรูปหล่อๆให้พวกเราดูนะ รูปหล่อไม่พอนะทุกคน แคปชั่นหล่อกว่า บอกว่ามกรากี่รอบก็ยังชอบเธออยู่ดี แล้วคุณเขามีงานนะทุกคน เป็นงานของ EA Sport FC Mobile on Tour ก้องห้วยไล่อีหลีน่า2นะทุกคน จัดวันที่ 13-14 นี้นะ ที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร แล้วเราคิดว่าคุณเขาต้องไปค้างด้วย ยังไงก็รออัปเดตอีกทีนะทุกคน แล้วเมื่อคืนเห็นมีไลฟ์ด้วย คุณเขาก็แวะเข้ามาคุยแป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะว่ายังไง
คนหล่อหล่อที่สุดในใจน้องเนยเลยไม่มีใครหล่อเท่าพี่นิกกี้แล้ว
ที่เปิดมา 500
ปกติคนดูสี่แล้วพี่นิกกี้คะปกติคนดูเขาอะ80แล้วเนี่ยพอเนยเข้ามาเนี่ยเห็นไหมเพิ่มเป็น150
ไม่เนยถาม
พี่นิกกี้รู้ไหมว่าเนยไลฟ์คนเดียวอะเยอะกว่าที่เขาไลฟ์ครั้งแรกอีกเนยเอ้า
นะ
พูดหมด มีแต่คนเรียกร้องโอโอพี่นิกกี้
อัน โอใครโอ
นักบอลที่ไหนก็ไม่หล่อเท่าพี่นิกกี้
อันนี้เล่นตัวเองแล้วเหรอ
เออรู้ว่าพี่จะเล่น
โอเค
โอเคโอเคยอมหวานให้หนึ่งวัน น่ารักอะ
พี่ให้ไม่เกิน5 วิ
ฮาวีอะไร
คุยพูดอ๋อเนยชื่ออะไรปุ๊บดับ
พี่นิกกี้คะถ้าคนดูไม่เยอะนะกูจะดิม <laughs> ทำไมโหดจังอะ
เอาก็ไม่ถึง400,000ก็โดนอะ
ถึงอะพี่ๆเขารอปั่นให้อยู่ค่ะ
ก็ขนาด บีมยัง400,000เลยเนยจะไม่ถึงได้ไง
พี่ๆทุกคนน่ะเขาสัญญากับเนยแล้วว่าเขาอยากเห็นเนยออกโอโอเพราะว่าเนยเป็นโนสีของพี่นิกกี้
พี่คนไหน
ฮะ
พี่คนไหน
พี่คนไหนอะไรทุกคนน่ะเนี่ยพี่ๆที่มาดูทุกวันเนี่ย
อ๋อชา ชาชมอโอแล้วนะครับ ชาชมอโอแล้วนะครับไม่ไม่ไม่
ไม่ ค่อยได้หน้าค่อยเนยก่อน
พี่นิกกี้ยังไม่รู้เลยใครคือไดนา
เออ เพราะพี่นิกกี้รักแต่เนยไง
กูไม่โนสักอย่างเลยเห็นปะ
กูไม่เหลือสักหน่วยแล้ว
เออกูไม่เหลือสักโนแล้ว
ไม่ใครไม่รักพี่นิกกี้ใครใครแบบไม่อยู่กับพี่นิกกี้ไม่เป็นไรพี่นิกกี้ยังมีเนย
อ่า
ใช่ เนยนี่แหละรักพี่นิกกี้จริง
เดี๋ยวไอ้เนยพอออกคลิปปุ๊บก็หายเชื่อผมอะ หายเลย
ๆไม่หายค่ะไปไหนไม่รอดค่ะเนี่ยอยู่
เพราะว่าทำไมมาขึ้นไลฟ์บ่อย
<laughs> กูอยากอยู่คนเดียว พี่นิกกี้ไม่รักเนยหรอแต่เนยรักพี่นิกกี้นะ
อันนี้คือคำตอบแบบว่า soft สุดแล้วนะ ก็คือแบบไม่ soft อ่ะพี่จะแปลให้ ไอ้เนยมึงอย่ามายุ่งกับกู
ไม่มีเนยเท่านั้นแหละที่จริงใจกับพี่นิกกี้อะ
อ่าเนยอัปเดตหน่อยอัปเดตอะไรอ่ะ
อัปเดตอะไรไม่มีอะไรให้อัปเดตเลยชีวิตกูจะเที่ยวกับน้องบ่าวกู
เฮ้ยผมตั้งตัวรอสกลนครแล้วพี่
ไปด้วยพี่นิกกี้พี่นิกกี้
ไป
ห้วยไล่อีหลีน่าน้องไปด้วยได้ไหม
บินตามไปดิ บัตรเต็มแล้ว
จ่ายค่าเครื่องเองอะไรเองได้
เออจองตั๋วแล้ว
อยากไปดูด้วยไม่จองตั๋วแล้วในจองตามได้
จองตั๋ว แต่บัตรเต็มแล้วอะไม่มีบัตรแล้ว
จริงไหมเนี่ยขอไปคนนึงได้ไหมอ่ะอยากไปดูอยากไปเต้นอ่ะ
จ่ายเองได้พี่นิกกี้บอกว่าจ่าย
แต่เองได้
เออแต่ไทม์ไลน์ไอ้นี่คนนักดนตรีเยอะมากดีมากนะ
อืมไม่เนยอยากไปดูพี่เสกโลโซ พกเนยไปสักคนเถอะเกาะล้อไปก็ได้
เออเป็นครั้งแรกเลยนะที่พี่ได้ดูอ่ะเป็นครั้งแรกเลย
ฮะ
พี่ครั้งแรกที่พี่ได้ดูเลย
เหรอ เนยเคยดูหลายครั้งแล้ว
อาจารย์ไข่อะไรเงี้ย อาจารย์ไข่อะไร
เนยเคยดูหลายครั้งแล้วสู้ได้ไหมไปดูหลังเวทีเลย
เออจ่ายให้เขาได้
หรือแต่ให้โอ้ นี่เห็นไหมเนยบอกแล้วว่าพี่นิกกี้อะปากกับใจไม่ตรงกันจริงๆพี่นิกกี้รักเนยมาก
ไปทำไมอะ
ก
เออ็ไป
เนยอยากดูพี่เสกโลโซ ไม่คือดูจากรีวิวปีที่แล้วเขาบอกสนุกไปบอกไอ้สิแต่ห้องพักไปอาหารเอง พี่ยินบอกพี่ไอซ์ให้หน่อย
เอาแล้วเกี่ยวอะไรกับกูอะเออ
แล้วก็ เนยถ่ายโอโอให้ไม่ใช่พูดผิดถ่ายแฮปปี้บอย
ไม่รู้เต็มยัง
ไม่รู้เป็นยัง
เออถามพี่ไอ้ดิ
ได้
เออกล้าบอกไหมล่ะโอ้ยเนยกล้าอยู่แล้ว
กล้าบอกไหมไม่กล้า
เนยมันกล้าอยู่แล้วเชื่อผมเออ
พี่นิกกี้บอกพี่ไอซ์ให้หน่อยเกริ่นพี่ไอซ์ไว้
ฮะ ฮะ มึงใช้พี่นิกกี้เลยเหรอ
ไม่ได้ใช้ก็พี่นิกกี้เป็นเจ้านายเดี๋ยวกลายเป็นว่าเนย ไม่เอาเนยก็ไม่กล้าบอกไหมล่ะ
พี่ไม่เคยพี่ไม่เคยกับพี่ไอ้เลยเมื่อกี้เนี่ย
เนยไปถือวอล์กให้ก็ได้ให้เนยทำอะไรก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ถือได้
กูไม่กล้าบอกกูเกรงใจ
เออเออ
เออโอเคเนยไม่ไปก็ได้
นะ
เนยก็เกรงใจ
ได้ช่วยบ่อยแล้วเออเพราะว่าเขาจองตั๋วไปแล้วไง
อ๋อ
หลายรอบไง เออพี่นิกกี้เป็นเจ้านายแต่พี่ไอ้เป็นเจ้านาย
เออจริงจริงทุกอย่างคือต้องผ่านพี่ไอซ์
เออจอง
พี่นิกกี้เอาเนยขายของให้เนี่ยเห็นไหมอ่ะ
นี่
กูเอาละ
ขายไงขายไงอะขายไง
ทุกคนลาวทูนะคะตอนนี้มีโปรเท่าไหร่2 ขวด199 บาท
yes
ใช่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่ อันนี้คือขายให้พี่นิกกี้เห็นใช่ไหมแบบตั้งใจ
ต้องพูดแถม หนึ่ง ซื้อสอง ได้ไปเลยในราคา199 บาทมีสองกลิ่น
แต่พี่เห็นมีคนตามมาทุกวันเลยนะช่วงเนี้ย
อุ้ยอุ้ย
เห็น
ใคร
ป้าไม่รู้ว่าป้าสงวนแพ็คทุกวันเลย ว่าให้ไอ้ไดน่าไปช่วยแพ็คอยู่
เห็นไหมเนยบอกแล้วว่าเนยรักแฮปปี้บอยมากแค่ไหน ตะกร้าอื่นเนยไม่ปักเลยเนยปักแค่ตะกร้าลาวทู
อ่าเป็นไง ไลฟ์ครั้งเดียวอะนะ
ซื้อค่ะ
ซื้อครึ่งขวดได้ไหม
เอาไปเลยค่ะ10ปั๊ม
คืออะไรวะ10ปั๊ม อ๋อ10ขวดขวด10ทีอะนะ
ใช่
มันคืออะไรวะเนี่ยพี่ยังไม่รู้เลยอ่ะ
มันคือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นนะคะใช้ดีมากหอมเสาติดตรึม
แล้วถ้าไม่มีสาวล่ะ
อันนั้นมันอยู่ที่ดวงแล้วค่ะ
พี่เบียร์บอกทีเจไปมาต่อไปที่ละ รอดูคลิปก่อนรอดูคลิป ไม่ได้
ใครตัดด่วนอีกอะคลิปนี้
อะ
ใครตัดคลิปด่วนอีกทีนี้
อันนี้ไม่ด่วนอันนี้ไม่ด่วน
ไว้ฉีดรักแร้เปล่าครับคนละคนละเรื่องค่ะ
ไว้สระผม
พี่เพียวถ้าไม่รู้จะซื้ออะไรก็เปย์ของขวัญให้เนยก็ได้
โอ้ย เขาจะเปย์
ที่หน้าสดเลยนะ
เอง
ช่วงนี้สวยเป็นพิเศษไม่รู้ทำไม
ไปทำอะไรมา
ไม่นอนเต็มอิ่ม
คิดว่าพี่กินอะไรอยู่แล้ว
พี่นิกกี้ คิดว่าออกไปแล้วนะเนี่ย
เออ เออ
ไม่มีไม่มีไม่มีผู้ชายพี่นิกกี้โสดเนยก็โสดอ่ะ
แล้วคุยซะสนุกเลย คิดว่าไปเนี่ยเนยอย่าแอบ
เออ
เออเออจริงพี่
ดีนะดีนะ
พี่ยังไม่ได้บอกพี่ยังไม่บอกพี่นิกกี้เลยคนใหม่อ่ะ
พี่นิกกี้โสดใช่ไหมเนยก็โสดสนใจเนยเปล่าจีบเนยได้นะ
มึงยังมีคนรับส่ง
ไม่มีไม่มี
เออพี่นิกกี้รู้หมดอ่ะเออเลย
เนยอ่ะเป็นเบอร์สี่
เพราะไม่เอาเบอร์แล้ว
เนยเริ่มเสียงสาม
กูยอมให้ผิด
โอ้
โอ้โหเดินดูดิ
กูเอาเป็นมนุษย์สูญพันธุ์โอ้โหพี่นิกกี้ เนี่ยเดี๋ยวสาขายลาวทูให้นะ
กูไม่มีสักเบอร์แล้ว
ทุกคนไปกดสั่งซื้อเร็วช่วย พี่นิกกี้หน่อย
เราต้องเป็นกำลังใจให้พี่นิกกี้นะครับเพราะว่า
เป็นกำลังใจให้เนยด้วยให้เนยไปออกโอโอ400,000
หนึ่ง
วิว
นี่กูพูดก่อนหนึ่งสองสามหายไปหมดแล้วครับ
เอาเนยไหมเนยไปดามใจไหม
โยนกองไว้ตรงนั้นกองไว้ตรงนั้นกองไว้ตรงนั้น
นิกกี้ชอบ